ทองคำในกองขยะสำหรับผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือขุมทรัพย์ในกองขยะหรือว่าทองคำในกองขยะสำหรับผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ คนอื่นอาจจะมองเป็นแค่เศษขยะไม่มีค่าไร้ค่า แต่ส่วนตัวผมแล้วจะบอกว่าเหมือนโชคดีหรือว่าถูกหวยกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าวัสดุปลูกที่ผมอยู่เนี่ยมันค่อนข้างหายาก ไปซื้อดินถุงมาเนี่ยก็ไม่ค่อย work เท่าที่ควร คือมันไม่ได้ดั่งใจเรานั่นเองนะ พอมาเจอก้อนเห็ดเก่าๆที่เขาเอามาทิ้งแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ หรือเอาไปหมักเป็นวัสดุปลูกต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี มาถึงบ้านแล้วเทนเทนเทน อ่าก้อนเห็ดของเรา นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือก้อนเห็ดนะครับที่เราไปเก็บมาหรือว่าที่ผมบอกว่าเจอขุมทรัพย์ขุมทองนะอ่ะพอยกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาแกะก้อนเห็ดแต่ละก้อนกันนะครับลงใส่กระบะนั่นเองแล้วก็มาคัดว่าก้อนไหนเนี่ยดีก้อนไหนไม่ดีก้อนไหนที่ดูสีสวยสดใสนะครับน่าจะมีอนาคตที่ดีเราก็เก็บไว้ส่วนก้อนไหนนะครับที่มันมีลาดำแฝงอยู่นะฮะเราก็จะทำการทิ้งไปนะครับเพื่อนๆเราก็จะทำการตากนะครับเจ้าขี้เลื่อยหรือว่าก้อนเห็ดที่เราแกะมาแล้วนั่นเองนะฮะก็คือเอามาตากแดดไว้เพื่อฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีที่จะส่งผลเสียให้เราในอนาคตนั่นเองนะแดดจัดๆแบบนี้จะบอกเลยตาก สองถึงสาม วันนะครับรู้เรื่องนะรับรองมีเชื้อราอะไรก็ตายเกลี้ยงแล้วนะฮะเพื่อนๆหลังจากเราตากขี้เลื่อยกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆการตากขี้เลื่อยเนี่ย สองถึงสาม วันก็ได้นะครับถ้าแดดแรงๆแดดดีๆเนี่ย สองถึงสาม วันเนี่ยแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็กลับไปกลับมาทุกวันนะครับเช้าเย็นก็ได้นะฮะเพื่อให้มันทั่วถึงเพื่อให้แสงแดดเนี่ยมันทำการฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีนะครับเพื่อให้ขี้เลื่อยของเราเนี่ยคือไม่ไม่มีปนเปื้อนจากพวกเชื้อราที่ไม่ดีที่จะไปทำลายต้นไม้เราในอนาคตได้หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำมาผสม ทำเป็นวัสดุปลูกหรือว่าปุ๋ยหมักได้เลยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า <laughs> ผมใช้เวลา เจ็ดแปด วันเนี่ยกว่าจะมาทำเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาก็จะได้ทำก็แต่ช่วงว่างๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะใครเจอขี้เลื่อยก้อนเห็ดเก่าก็สามารถเอามาทำเป็นวัสดุปลูกได้นะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรขี้เลื่อยหรือว่าก้อนเห็ดเก่านะเพื่อนๆผมจะใช้อัตราส่วนส่วนผสมทั้งหมดนะก็คือขี้เลื่อยหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็เป็น ปุ๋ยคอกนะครับหรือว่ามูลวัวเนี่ยหนึ่งส่วนนะครับเอามาผสมให้เข้ากันแล้วเพิ่มเติมในส่วนของใบไผ่นะครับที่ไปเก็บมาจากบ้านน้องโน้ตนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับในอัตราส่วนที่เท่าๆกันเลยจะบอกว่าสูตรนี้เราจะเน้นทั้งฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับแล้วก็ผมจะมีใบก้ามปูมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งส่วนนะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนในการผสมของสูตรนี้ต้องบอกว่าขี้เลื่อยหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วนใบไผ่หนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหรือว่ามูลวัวอีกหนึ่งส่วนนะครับผสมให้เข้ากันสูตรนี้ต้องบอกว่าไนโตรเจนเยอะมากนะครับเพราะว่าได้จากทั้งใบก้ามปูแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็มีเชื้อราขาวที่จะได้จากใบไผ่อีกต่างหากนะครับเพื่อนๆรอบนี้ต้องบอกว่านะครับใบก้ามปูที่ผมไปกวาดมาเนี่ยก้านมันเยอะก็เลยต้องมานั่งคัดอะฮะเอาก้านออกบ้างเพื่อให้การย่อยสลายมันเร็วขึ้นพอเราผสมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก้อนเห็ดเก่าหรือว่าขี้เลื่อยใบก้ามปูแล้วก็ใบไผ่นะครับเพื่อนๆผสมออกมาเสร็จสับก็จะได้แบบนี้รับรองว่าเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าดินหมักชั้นเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอจบไว้ต่อเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันดึกแล้วนะจะบอกว่าเหงื่อท่วมตัวเลยนะตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะฮะแล้วก็มาต่อคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะบอกว่าเหนื่อยมากกว่าจะผสมเสร็จได้ขนาดนี้ มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราผสมวัสดุปลูกกันแล้วใช่ไหมกว่าผมจะได้มาทำต่อเนี่ยก็ต้องบอกว่า ฝนมันตกลงมามิใช่น้อยกันเลยทีเดียวนะตกติดต่อกันสองวันนะฮะแล้วพอกว่าผมจะมีเวลามาทำเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้ลำบากใช่ย่อยนะครับที่พื้นที่ก็เปียกด้วยนะเอาจริงๆอ่ะนะเราก็ต้องมาคุมมาเอ่อ เพื่อ ต้องมาคุมเออเพื่อไม่ให้ฝนเนี่ยมันเข้าไปในกระบะที่ผมทำอยู่เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ผสมไงได้ผสมพวกน้ำหมักอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้ำมันจะขังเข้าไป ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องมาตักแบ่งออกจาก กระบะนะฮะเพราะว่าผสมไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยแบบพูนๆเลยอ่ะต้องมาแบ่งครึ่งเพื่อให้การผสมเนี่ยมันง่ายต่อการคลุกเคล้าของน้ำหมักนะครับแล้วก็รอบเนี่ยต้องบอกว่าที่มันเยอะขนาดเนี้ยเน้นนะครับเพื่อที่จะไปปลูกคะน้าแคลเอาไว้กินสวยๆนะเพราะว่าต้นหนึ่งมันอยู่ได้เป็นปีสองปีเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผสมน้ำหมักกันเลยนะครับเพื่อนๆน้ำที่เราจะใช้ผสมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมใช้ในส่วนของกากน้ำตาลนะครับก็คือปริมาณหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ใช้ อี เอ็ม นะครับก็คือ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำสิบลิตรนะครับเพื่อนๆในส่วนของ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมจะใช้ ร้อยซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดส่วนประกอบนี้จะบอกว่าสูตรที่ผมบอกมาเนี่ยจะเป็นสูตรแบบเข้มข้น แล้วก็ผมเนี่ยจะวางแผนไว้ใช้อีกประมาณ สาม เดือนข้างหน้า ก็คือในช่วงของต้นคะน้าเคลที่ผมจะปลูกเนี่ยเขาจะมีขนาดโตพอสมควรแล้ว แล้วคะน้าเนี่ยเขามีอายุยืนนะครับ เจ้าคะน้าเคลเนี่ยก็คืออยู่ได้เป็นปี เพราะฉะนั้นในสูตรนี้เนี่ยผมจะใช้ตอนโตแล้วก็ให้เขาอยู่ยาวๆไปในลักษณะของเป็นปีกันเลยทีเดียว พอผสมกันได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอาน้ำหมักของเราเนี่ยมาลดในส่วนของเจ้าวัสดุปลูกนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คลุกเคล้าวัสดุนะครับให้เข้ากัน ให้วัสดุเขาเนี่ยซึมซับน้ำหมักได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พยายามคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ก็คือให้เขาดูดซึมน้ำหมักของเราเนี่ยเพื่อที่จะทำการย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมันจะไม่ขาดความชื้นนะครับ เวลาเราเก็บไว้ก่อนที่เขาจะเริ่มย่อยสลายนั่นเองและวิธีที่เรานะครับจะเช็ควัสดุปลูกว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกำวัสดุปลูกมาดูว่าแตกไหมนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเรากำมันแล้ววัสดุมันแตกร่วงหล่นลงไปเนี่ยก็ให้ผสมน้ำหมักเพิ่มไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลองกำดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่ามันพอดีไหม ถ้ามันพอดีมันก็จะเป็นก้อนนั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็จะหาถุงปุ๋ยมานะครับ เราก็ นำวัสดุปลูกที่เราผสมเนี่ยมาใส่ถุงปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆเหตุผลที่ว่าพื้นที่ผมเนี่ยมันน้อยนะครับ เราไม่สามารถที่จะกองนะครับ เหมือนคนอื่นที่เขามีพื้นที่เยอะๆเนี่ยก็คือทำเป็นกองปุ๋ยหมักได้เนาะผมก็จะใช้ถุงปุ๋ยนี่แหละนะครับ เพราะว่าถุงปุ๋ยเนี่ยเขามีรูระบายอากาศอยู่นะครับ เราก็จะเติมนะครับวัสดุปลูกของเราเนี่ยให้มันมีช่องว่างอยู่ด้านบนนิดนึงนะฮะ เราก็จะทำการมัดปากถุงนะครับ เพื่อให้มีอากาศระบายได้ดีนะครับ หลังจากที่เรานะครับใส่วัสดุปลูกลงในถุงปุ๋ยแล้วเนี่ยวิธีการต่อไปก็คือเราจะนำถุงปุ๋ยเนี่ยวางไว้ในที่ร่มลำไรหรือว่าในที่ร่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ตากแดดนะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีพื้นที่ร่มนะครับ ตากแดดเนี่ยก็หาอะไรมาปิดได้นะ คือวางไว้อย่างเช่นผมเนี่ยมีกระบะปูนอยู่ใช่ไหมฮะ ผมมาทำใส่กระบะปูน แล้วผมก็เอากระบะปูนเนี่ยอีกหนึ่งอันมาครอบไว้ด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกแดดโดยตรง หรือถ้าใครไม่มีก็ต้องบอกว่าให้ใช้ถุงปุ๋ยผ้าใบหรือว่าวัสดุอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆมีก็นำมาปิดด้านบนแล้วก็วางไว้ได้นะครับ มันก็สามารถทำกลางแดดได้นั่นเอง เพียงแต่ว่าไม่ให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยโดนแดด โดนแดดตรงๆนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับผม และนี่ก็คือขุมทรัพย์หรือว่าทองคำที่ผมเจอในกองขยะนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดี ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอให้เพื่อนเพื่อนพักผ่อนกันอย่างมีความสุขในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ส่วนผมก็เดี๋ยวจะผสมดินต่อไป <laughs> แต่ทำแบบนี้แล้วมันก็มีความสุขนะปลูกผักกินเองปลูกผลไม้กินเอง ผสมปุ๋ยผสมดินทำดินหมักเองโห มันก็มีความสุขใช่ย่อยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ